ก็สวัสดีครับพี่ๆตอนนี้ชา ตอนนี้ชานมมาอยู่ที่ทะเรนะพี่ๆนะก็วันนี้ชานมมีขนมอะไรจะมาให้อ่ามามาให้พี่ๆดูด้วยนี่เป็นขนมของชานมเอง นี่ <laughs> ก็ พี่ๆนี่มันเป็นมันเป็นขนมอ่ามันมันเป็นขนมสิงจังนะสิงจังนะพี่ๆนะสิงจังนั่นเองสิงจังที่เป็นที่เป็นการ์ตูนของญี่ปุ่นนะพี่ๆนะเป็นของของคนนอกประเทศ นี่ขนมสิงจังพี่ๆก็ ในชานมจะแกะให้ดูนะว่าข้างในมันจะเป็นรสชาติเช่นไรนะพี่ๆนะพี่ๆก็ อ่าตรงนี้ มันก็จะเป็นชานมคิดว่ามันน่าจะเป็นรสชาติช็อกโกแลตนะพี่ๆนะช็อกโกแลตแรตนะพี่ๆนะก็นี่ก็จะเป็น สีดำๆนะพี่ๆนะนี่ก็จะเป็นรสชาติอ่ารสชาติกล้วยหอมนะพี่ๆนะเพราะว่าเป็นสีเหลือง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 นั่นเอง <laughs> พี่ๆก็นี่ จริงจังก็อ่าเจ้าของโรงงานนะพี่ๆนะเจ้าของโรงงานเจ้าของที่เขาผลิตจริงจังมานะเขาก็จะเอาจริงจังมาใส่ตรงนี้ขนมแล้วก็ให้ให้เด็กๆอ่ะให้เด็กๆชอบแล้วก็น่ากินมากยิ่งขึ้นชานมคิดว่าเป็นเช่นนั้น ก็เขาให้เด็กๆชอบนะ มันมีจริงจังด้วยแล้วก็ชานมก็ชอบชานมชอบ พี่ๆเดี๋ยวชานมจะแกะให้พี่ๆดูนะว่าข้างในเนี่ยมันจะน่ากินไหม นี่ พี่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 มันหอมมากเลยอะเวลาชานมแกะออกมาอย่างเงี้ยกลิ่นกลิ่นกลิ่นชิงจังมันออกตรงนี้อะมันหอมมากหอม มันหอมมันหอมรสรสชาติชิงจังอะพี่พี่ชานมชอบ พี่พี่เดี๋ยวชานมจะแกะออกมาให้ให้หมดเลยนะนี่ นี่พี่พี่ นี่ พี่พี่ดูสิชิงจังอ่ะน่ากินหรือเปล่า ชานมชอบ ข้างในเนี่ยมันหอมมากเลยอ่ะพี่พี่ในชานมจะเทให้ดูนะในชานมจะให้พี่พี่ดูข้างในก่อนไม่มันเป็นแบบนี้เฮ้ พี่พี่พี่ดู ฮะมันมองไม่เห็นนะข้างในอ่ะพี่พี่ พี่พี่เดี๋ยวชานมจะเทเลยนะจะเทเลยเทเลย นี่ นี่ นี่ว้าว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 พี่พี่มันน่ากินมากเลยอ่ะนี่ นี่น่ากินมากเลยอ่ะชานมชอบเดี๋ยวชานมเทแค่นี้พอเพราะว่ามันจะหมดนะพี่พี่นะมันจะหมดชานมจะได้ให้แบ่งให้คนให้ให้คนให้คนน้องกินด้วยที่บ้าน พี่พี่ในชานมจะกินเลยนี่นี่เป็นรสชาติรสชาติอะไรก็ไม่รู้อะพี่พี่แต่ชานมคิดว่ามันน่าจะเป็นรสชาติที่เด็กๆชอบ แต่ชานมจะกินเลย นี่เป็นซอสเนี่ย พี่พี่ ชานมชานมอ่านไม่ออกนะพี่พี่นะเพราะว่ามันเป็นรสชาติอะไรเพราะว่า มันเป็นภาษาของคนนอกประเทศนั่นเองนะพี่นี่ชานมอ่านไม่ออก แต่ชานมก็กินกินแล้วมันมันมันเป็นรสชาติช็อกโกแลตนั่นเองช็อกโกแลต แต่สีเหลืองๆอะชานมคิดว่ามันน่าจะเป็นรสชาติของกล้วยหอมกล้วยหอมจอมชน เฮ้ยก็อร่อยนะพี่พี่ อ๋อมันมันคล้ายๆ คล้ายๆอาหารเช้าเลยพี่อาหารเช้าอ่ะอาหารเช้าโกโก้ครันนะพี่พี่ไอ้ที่ใช้ใช้นมสดเทอะนมนมสดอะนมสด เฮ้ย อร่อย ขนมชอบ พี่พี่ ชานมอยู่ที่ทะเลนะ ชานมอยู่ที่ทะเล พี่พี่สวยไหมทะเลที่บ้านของชานมเอง พี่พี่ ฝนมันจะตกนะ ฝนมันจะตกแล้วชาชาชานมต้องรีบกินแล้วก็กลับบ้านถ้าฝนมันจะตกแล้วนะพี่พี่